ยังครับว่าซั่นสาวตุ้มก็เลยตอบว่าห้วยคือถามซุมื้อแท้ว่าซั่นถามแต่ความเก่าเว้ยสาวตุ้มเขียนภาษาอีสานเนาะ ถามไม่ได้เหรอครับเธอว่าเป็นห่วงว่าซั่น ห่วงฉันทำไมฉันอยู่ที่นี่มา3จะ40ปีแล้วไปทำงานแต่เช้าโพดบ่ทันแจ้งอยู่ไปเอามันถึงเวลาแล้วแจ้งบ่แจ้งมันก็ต้องไปได้หนุ่มหน้ามนคือเจ้ามาเฮาไปล่ำ8ชั่วโมงฮอด เอาแต่เจ้าสิล่ำลาบ่ล่ำลา8ชั่วโมงฉันก็ขอเตะขาตึงแล้วฉันก็โบกมืออำลาหัวหน้าวงเขาไปแล้วลงหลังเวทีไปแล้วมันก็ต้องไปมันฮอดเวลามันต้องไปเด้คันบ่ไปคือว้ายนายก็สิ ตัดเงินเดือนเฮ็ดใดแม่งเงินเดือนหน่อยอยู่มีแต่ผู้ขอไว้ เงินเดือนก็ได้เอา หมอนปัดบังนมไว้นมมันใหญ่ <laughs> นมมันใหญ่โพดก็เลยบังไว้เสียสะในมันตัวรอมันดันขึ้นมาจนสิฮอดคอใส่เสื้อจำคอมันหนาวยามมื้อเช้านั่นแถมมาใส่ปกหัวใส่มือเห็นแต่ตาหมอกกอก จังสีตัว มานี่ สาวตุ้มก็เลยนั่งดื่มอยู่โจกนึงวังนึงหันเนาะโอ้ยกินยาล้าง กินน้ำ พวนน่ะบ่ได้เป็นหมอดอกแต่เป็นห่วง <laughs> เพิ่นเป็นตำรวจผู้ชายคนนั้นเพิ่นเป็นตำรวจเพิ่นมาจีบสาวตุ้มอยู่ในแพลตฟอร์ม TikTok เพิ่นว่าคนสวยจังซี่จังซั่นหลายมื้อหลายเว็นจังได้สู้กับเขาเอาไปมาตอนที่แรกปฏิเสธเขาเด้ตอนที่แรกว่า ข่อยบ่ติดต่อเจ้านั่นนี่นู่นเฮ้ยก็ได้ฟัง อิหยังล่ะสู เฮ้ยก็ให้เบิ่งแหน่พอได้สร้างโบสถ์สร้างวิหารว่าซั่นโอ้ยก็บ่ว่าหยังดอกนะคะเอาอปต.เสือสวัสดีครับพี่สาวตุ้มว่าซั่นผู้ใดไปนำเจ้ามานะคะสวัสดีอปต.ด่านว่าซั่นเป็นยายกลมนี่บ่แล่นออกไปว่านึงหันไปตามอปต.เสือแล้วมาฆ่าติดด่านติดคันหัวเอาขอบคุณหลายๆเด้อไปนำกันมาหิมาไปหานำหมู่นำกองมาอีก <laughs> อปต.เสือสวัสดีครับผมว่าซั่นนะคะบ่ได้เข้าไปเบิ่งอปต.เสือหลายมื้อเลยเด้ ลางเทื่อเข้าไปอยู่แต่ว่าบ่ปากแต่ว่ายอมรับว่า3มื้อนี่บ่ได้เข้าไปเมีย <laughs> เอแล พี่คมสวัสดีครับอปต.เสือเพิ่นว่า ไปจอดอยู่หันนึงดื่มกึกนึง ผู้ชายเขียนจดหมายมาว่าเลิกงานหรือยังครับว่าจะมาสอซุมื้อแท้มื้อได้กระถามแต่ความเก่าเลิกกันยังว่าเฮาห่างกัน6ชั่วโมงค่ะเจ้าอยู่เมืองไทยอันละเจ้า5ทุ่มพุ่นสาวตุ้มจังสิเลิกงานมาสั่นสาวตุ้มว่านะคะนั่นส่งสัญญาณแล้วนะนี่นะเจ้าบ่มักบาป เจ้าบ่มักบาปแต่มักเว้าบ่ต่อสาวตุ้มบ่ค่อยมักบาปต่อ บาปจังได๋ของคนเฮ็ดบุญอยู่เนาะ สาวตุ้ม เฮ็ดบุญมันสิมักบาปแต่ว่าเว้าโอ้ยเว้าจนลิงหลับว่ะ <laughs> ว่าเดี๋ยวฟังบ่เนาะน้องจันเป้งกูนี่เนาะมันตอนจบนี่เนาะอปต.เสือก็ให้หัวใจประคับประคองมานะคะบานี้ก็เลยไปนั่งกินว่าแต่จิบได้โจกนึงโทรศัพท์เหลี่ยมแมบโหลดมาอย่างเนาะว่าซั่นก็เลยเบิ่งนะคะส่งสัญญาณให้กันเด้อพี่น้องส่งสัญญาณให้กัน หัวใจ เว้าจนลิงหลับก็บ่ลาเว้าจนแมวหลับลิงอยู่ไสสิมาหลับเดียวนี่หาเว้าหลายโถ แมวสินี่หลับอยู่ทางข้างซุมื้อซุมื้อ <laughs> ไปตัวลูก <laughs> ถ้าให้เว้าบ่กินข้าวก็ได้ห้วย ตกสร้างก็เอาไมโครโฟนมาล่อขึ้นมาเอาเองพุ่นตัว <laughs> บ่กินเมื่อวานบ่ได้กินข้าวกินไส้กรอกอันเข้มเข้มมันบ่มีข้าว ต้มข้าวต้มไว้มาฮอดบ้านแล้วมันบูดก็เลยถอกถิ่มก็เลยกินแม่มันไส้กรอกเลยดอก บ่เป็นสร้างดอกที่กูเฒ่าแล้วว่าซั่นเนาะ <laughs> ก็เลยกินไส้กรอกแล้วเข้มเท่าเย็นนี่บ่ทันเซาอยู่ไส้กรอกยังมาเข้มแท้ ร้านขายของเขาเฮ็ดให้เข้มเขาโอ้ยมัน กินกับข้าวพอดีกินได้ดอกเข้มบัดนี้นะคะ ก็เลยเพิ่นก็ถามมาก็เลยว่าเอาพรุ่งนี้เพิ่นว่าผู้ชายว่าคักคักว่าซั่นโอ้คักตัว เขียนมาว่าพรุ่งนี้ผมจะส่งข้อมูลแพลตฟอร์มการขายตรงไปให้นะครับว่าซั่น แล้วตอนเที่ยงเอาฟังฟังมันสิบ่จบว่าซั่นเออ อันไม่ได้เอิ้นดอกครับพี่ตุ้มบังเอิญ <laughs> หาแม่นบ่บังเอิญซื่อๆมั้งครับว่าซั่นแม่นบ่โอ๊ยจักล่ะหาเทื่อไปเอิ้นกันมาเนาะไปคิดสวงกันมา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 บ้านสาวตุ้มว่าซั่นข้อยสิแอบก็สิเฮ็ดจั่งใดก็เฮ็ดแต่ว่าอย่าทำรักกันฟังสาวตุ้มไปนำเด้อมันสิ ยามสาวตุ้มจากแล้วมันสิหลุด <laughs> นะคะ อันบัดนี้ก็ไปนั่งจิบได้อึกหนึ่งเพิ่นเขียนมาสาวตุ้มมาถามซุมื้อแท้นะ อันถามบ่ได้บ่ถามไม่ได้เหรอครับอันได้อยู่แต่ว่าถามแต่ความเก่าหลายมันก็หนหวยรำคาญเนาะ อยากไล่เนาะเด็กน้อยมันเล่นอยู่เดินเฮือนสาวตุ้มอยากไล่สาวตุ้มไล่หนีเลยเด้อยู่บ้านนอกเฮาโอ๊ยหนีแน่สูไปเล่นอยู่ห่มพุ่นน่ะพุ่นน่ะไปเล่นอยู่ห่มบักม่วงพุ่นอย่ามาเล่นอยู่ ซ่านเหล้านี่กูอยากไล่ว่าซั่นสาวตุ้ม <laughs> สาวตุ้มว่ากันจักหน่อย แม่นบ่ครับ